อะแยะมากมาย เอฟ ซี นะ ยังไงก็ขัดแย้งแน่นอนแอดบอกได้เลยนะครับขัดแย้งแน่นอนงานนี้นะครับ ลูกนอกไส้นะครับ ลำบากนะครับ ผู้ชายเนี่ยลำบาก คดีหนักอ่ะเอาพูดง่ายๆเยอะอ่ะ เออคดี เยอะอ่ะพูดง่ายๆหนักด้วย เออ แล้วมันก็ชัดเจนด้วยไงมันมันไล่ไทม์ไลน์ไม่ได้มันคือ ไล่ไอ้ เส้นคือพูดง่ายๆว่า ไล่ช่องทางของเงินเนี่ยมันไล่ได้ง่ายหมดนะครับ เอฟ ซี ไปไหนยังไงนะครับเส้นทางมันวิ่งไปไหนยังไงเข้าเข้ายังไงออกยังไงมันบ่งบอกชัดเจน เอฟ ซี บอกได้เลยเพราะว่าเงินมันเป็นจำนวนมากไงมันจะถือแบกไปไม่ได้ <laughs> นะ เออถ้าเงินหมื่นสองหมื่นมันจะยัดกระเป๋าไปได้ เอฟ ซี ใช่ไหมเออเงิน สี่ห้าพันเนี่ยยัดกระเป๋าไปได้ยัดยัดตรงนั้นตรงนี้ได้ แต่เงินเป็นร้อยร้อยล้าน เอฟ ซี นะหลายหลายสิบล้านนี่โอ้โห แค่แค่พูดง่ายแอดแอดถือเงินล้านเนี่ยนะเออ สิบปึกเนี่ยปึกละแสนใช่ไหมมันก็ถือว่าเยอะแล้วนะเออก็ใส่กระเป๋าก็กระเป๋าสะพายได้อยู่ ล้านสองล้านนี่ใส่กระเป๋าสะพายได้กระเป๋าเป้ เออสองล้านเนี่ยประมาณสองสามล้านเนี่ยใส่ได้พอดีกระเป๋าเป้อันหนึ่งอ่ะก็คือน่าจะได้ แต่ถ้ามากกว่านั้นไม่ได้ เอฟ ซี มันขนไม่ได้ มันต้องโยกย้ายทางอิเล็กทรอนิกส์นะบอกได้เลยโยกย้ายทางอิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้นเงินจำนวนมากเนี่ย มันตรวจสอบเส้นทางการเงินได้ เออมันไหลไปไหนไปยังไงออกตรงไหนไหลตรงนี้ออกตรงโน้นเนี่ยไปได้หมด ตรวจสอบเส้นทางนี้ได้ง่าย เอฟ ซี มันเพราะฉะนั้น หลบเลี่ยงไม่ได้หรอกนะครับแอดบอกได้เลยยากยาก โอกาสที่ พูดง่ายว่าที่เขาไม่ออกมาตอบโต้เพราะว่าไม่รู้จะตอบโต้ยังไง <laughs> นะ คำว่าจะไปตอบโต้เขามันตอบโต้ไม่ได้เพราะว่าเขาพูดเรื่องจริงกับไอ้เราไปพูดโกหกเนี่ยมันย้อนแย้งกันอย่างมหาศาลแล้วมันก็ขัดกับความเป็นจริง เออเหตุและผลเนี่ยมันหักล้างกันไม่ได้เลยอ่ะมันคนละเรื่อง เนอะ มันฟังง่ายๆปัจจุบันนี้เราเสพข่าวมาเนี่ยเยอะแยะมากมายนะ เออเล่ห์เหลี่ยมเอ่อการพูด การบิดเบือนการนู่นนี่นั่นมันฟังออกง่าย คือประชาชนน่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้โง่เอาพูดง่ายๆเขาก็ฟังออกอันไหนเขาก็ฟังเข้าใจหมดแหละว่าอันไหนมันผิดอันไหนมันถูก เอฟ ซี ฟังแล้วมันเข้าใจเลยล่ะว่า อ่าผิดยังไงถูกยังไง เออเพราะฉะนั้นออกมาเถียงก็ไม่มีประโยชน์ออกมาเถียงก็ทำมาฆ่าตัวเองมาฆ่าตัวตายอ่ะพูดง่ายๆมาบิดก็ฆ่าตัวตายอยู่ดี อ่ะจริงๆเออ บิดไปก็ฆ่าตัวตายอ่ะเพราะตอนนี้เขาไม่กล้าออกมาพูดเพราะอะไรมันเข้ามันเข้าล็อกเขาหมดเนี่ย เออเข้าข้อเขาด้วย เออแก้ไขก็ไม่ได้เขาพูดมาก็คือ เขาไม่มีหรอกเขาจะมาตั้งอ่าตั้งนิทานขึ้นมาทำไมถูกไหมเขาจะมาพูดนิทานจะมาเล่าแล้วก็ พูดง่ายๆจะมาเล่าให้คนเสียหายได้ยังไงนะเออใช่ไหมจะมาเล่าให้ เอฟ ซี อ่า เข้าใจเป็นอย่างอื่นได้ยังไงใช่ไหมล่ะมันไม่ได้ เออ นะ จากสปป.ลาวใช่ไหมโอ้ นี่นะครับ เอฟ ซี จะมาเล่าจะมาแก้ไขเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ มาพูดก็ไม่ได้แล้วช่วงนี้นะเขาต้องปิดคำพูดเงียบเลยโต้เถียงก็ไม่ได้นะครับเออ โต้เถียงหรือเอาออกมาพูดก็เข้าตัวคนเราทำผิดเนี่ย เงียบดีที่สุด เอาจริงๆเงียบเนี่ยมันจะสบายใจกว่าเพราะอะไร พูดเยอะก็เข้าตัว ออกมาพูดเมื่อไหร่ก็บิดเมื่อนั้นเอาพูดง่ายๆออกมาพูดเมื่อไหร่ก็บิดเมื่อนั้นอ่ะ ยิ่งคนจะมาออกออกตัวให้เนี่ยนะ โอ้ยเก่งยังไงก็ไม่รอดนะท่านั้น <laughs> เอาพูดง่ายๆนะเทวดาก็ยากแล้วเออเรียกเทวดามาช่วยก็ไม่ไหวแล้วเออยาก นะ พูดง่ายๆว่ามีทางเดียวก็คือหายตัวไปเลยดีกว่าเออหายตัวไปเลย นะ เออหายตัวไปจากโลกนี้เนี่ยมันจะดูง่ายกว่ามันจะดูได้ดีกว่าสู้ก็ไม่มีประโยชน์ คือฟังจากเขาพูดแล้วฟังอะไรเนี่ย มันมันไม่ได้เลยนะบอกให้ เออลุยยังไงเก่งยังไงก็เอาตัวไม่รอดหรอกงานนี้นะครับบอกได้เลยนะเออถึงเขาจะรอบรู้ทุกเรื่องทุกราวนะคนเรานะ มันมีช่องของมันอยู่แล้วคุณแก้ข้อกล่าวหาเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับเออแก้ข้อกล่าวหาไม่ได้เลยแอดบอกได้เลยแก้ได้ยังไงต่อเมื่ออ่าต่อเมื่อคุณเป็นแบบนี้แล้วคุณจะไปแก้ยังไง เออคุณบอกว่าคุณไม่ได้เอาไปอะไรแล้วมันเป็นไปไม่ได้ เออเราให้ เขาก็ระบุอยู่แล้วว่าให้ไปเพราะอะไรเพื่ออะไร มันมี เอกสารมีอะไรโอ้เซ็นไว้อย่างดีนู่นนี่นั่นโอ้มันไปไม่รอดหรอก เออ ไปแย้งก็ไม่ได้นะโอ้โหอะไรก็ไม่ได้นะ ผิดอย่างเดียวนะ เอฟ ซี นะบอกได้เลยงานนี้นะ แม่นะ แม่นี่ต้องพูดง่ายๆว่าต้องหาดึงขาสามีขึ้นมาก่ายหน้าผากแล้วมือก่ายหน้าผากยังไม่พอ เอฟ ซี ต้องดึงขาสามีขึ้นมาก่ายหน้าผาก เครียด เออ นะ เก่งเกินไปนะเก่งเกินไปก็คือเขาเรียกว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด เอาจริงๆเออ ปั้นปกป้องปัดป้องยังไงก็ไม่ได้โอ้โหมัน ตรรกะมันไม่ผ่านนะ เอฟ ซี ไปปกป้องเพื่ออะไรปกป้องยังไงคุณไม่ได้ไปกระทำกับเขาคุณรู้ได้ยังไงถูกไหม เออคุณมีส่วนเอี่ยวด้วยไหมเอาถามแค่นี้นะคุณมีส่วนเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเขาไหมไม่มี คุณจะไปปกป้องได้ไงอ่ะ ปกป้องก็ตายอ่ะ <laughs> เออ ยืดอกใช่ไหมยืดอกออกมารับกระสุนนะก็ตายอย่างเดียวตายอย่างเดียว เขาไม่กล้าหรอกนะครับเขาก็รู้ว่าลูกเขาทำผิดนะคนเรามันตะกะตรงไหนก็ไม่ได้นะไปปก ไปพูดพาดพิงไปว่าคนนู้นคนนี้นะมันก็ย้อนเข้าตัวเขาเองนั่นแหละบอกได้เลยอืม ใช่ครับผมป้าป้าหมอตายป้าป้า <laughs> เออพูดไงยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าอ่ะ เออ โอ้โหแล้วโอ้โหแต่ละคนนี่โอ้โหหนักๆเล่นเล่นหนักๆทั้งนั้นเออเล่นงานใหญ่ไม่ใช่งานเล็กอ่ะเล่นงานใหญ่ๆอ่ะคิดดูสิ เออคุณทำไปคุณก็ไม่ได้อ่ะสู้ไปก็ เถียงไปก็ไม่ได้ สู้ตามกระบวนการก็ยากอีก งานเนี้ย ไม่สวยอ่ะพูดง่ายๆไปแบบไม่สวยเสียหมดเลยเสียชื่อเสียเสียงเสีย คือสร้างมาเนี่ยพูดง่ายๆเขาสร้างมาเขาไม่ได้ไม่มาทำเพื่อ เพื่อใช้ประโยชน์ กับไอ้กับอาชีพที่ร่ำเรียนมาไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงเนี้ยให้มันเป็นประโยชน์ เออหากินแบบไม่ได้เป็นประโยชน์แล้วคิดดูสิ เอฟ ซี อ่าแต่ละคนก็ออกมาแฉ เออหลายคนออกมาแฉโอ้โหโดนทั้งนั้นอุตายนะ <laughs> เออไม่รู้จะแก้ยังไงเลย นะ เออออกมาแฉโอ้ออกมาพูดโอ้โหตายนะงานนี้ โอ้โหประวัติไม่ต้องถามเลยโอ้โหหาเข่งมาใส่แล้วมั้งประวัติเนี่ย เอฟ ซี เออต้องหาเข่งมาใส่แล้วประวัติไม่ไหวแล้ว เพราะอะไรมันเยอะไง มันเยอะเกินไปประวัติมันเยอะ <laughs> เออโอ้โหเดี๋ยวคนนั้นก็ออกมาแล้วโอ้คนนี้ก็ออกมาโอ้โหโดนกันโอ้โหนะครับระนาวนะ ใช่ครับผม คือเขาออกมาเนี่ยนะเขาพูดเนี่ยคือ ผลงานไม่ต้องถามเรื่องผลงานดีกว่านะครับเราถามว่าตรงเนี้ยผลงานของเขาเนี่ยเออ มันมันมีอะไรคืบหน้าโอ้โหแอดยังบอกว่าอุ้ยทำไมเขาจ้างแพงขนาดนั้นเนาะเออแอดแอดว่าจ้างจ้างแต่ละคนเนี่ยแต่เขาจะพูดเลยนะว่า สมมุติเราเราเป็นโจทย์ใช่ไหมเราจ้างทนายคนหนึ่งเนี่ย เออ ไอ้วิชาชีพก็นะไม่เยอะหรอกวิชาชีพประมาณ สองสามหมื่น เอฟ ซี นะไอ้เคยจ้างนะวิชาชีพของสามหมื่นแต่เขาก็จะเอาจากรายได้ที่เราฟ้องร้องได้เนี่ยเขาจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของเขานะครับตามเอ่อตามกฎของเขาที่เขาตั้งขึ้นมาเขาบอกว่าเขาขอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เขาพูดอย่างนี้ถ้าเราได้มาเท่าไหร่เขาก็เอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเขาจะคิดอย่างนั้นแต่ว่าวิชาชีพเขาประมาณเอาแค่ สองสามหมื่น เต็มเนี้ยไม่เกินนี้แหละ เออแอดก็เสียไปแค่นั้นเอง แต่ว่าแอดเสียค่าวิไอค่าเปอร์เซ็นต์เขาเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะ <laughs> เยอะมากเกือบ เกือบล้านนะ เอฟ ซี แอดเสียไปเจ็ดแปดแสนนะ เออเสียเยอะมาก เออเสียไปเยอะมาก หกเจ็ดแสนหรืออะไรจำไม่ได้อะตอนนั้นจำจำตัวเลขที่ที่แน่ชัดไม่ได้แต่ว่าประมาณนั้นเลย เออ นั่นแหละเขาก็เอาแค่นั้น <coughs> มือเขาก็ไม่ได้ไปคิดนะเขาไม่ได้เรียกทีโอ้โหนะครับเยอะเป็นสิบสิบล้านไม่มีนะ มันเยอะเกินไป เอฟ ซี เออมันเยอะ <coughs> ใช่ครับผมแต่ก่อนช่างใหญ่เขาเขาไม่มีตังค์หรอกนะครับแต่เขาก็บอกว่ามาช่วยด้วยจิตอาสาเขาพูดอย่างนี้จิตอาสามาช่วยแบบนั้น จิตอาสาอะไรนะครับ เอฟ ซี เนี่ยไปเท่าไหร่แล้วนะเออ เอฟ ซี ไปเท่าไหร่แล้ว เออ เอฟ ซี ไปเท่าไหร่แล้วใช่ไหม เอฟ ซี อ่ะแต่ละคนอ่ะแต่มันสามารถจะไม่สามารถจะระบุอ่าตัวเลขได้ที่แน่ชัดแล้วก็สลิปนะครับเขาก็ไม่ได้ระบุได้ที่แน่ชัดนะครับแต่ที่คร่าวๆเนี่ยมันก็เยอะนะ เอฟ ซี เยอะมาก เออ ได้ไปเยอะมากคือทุกคนที่มาช่วยช่างใหญ่เนี่ย ไม่มีใครที่บอกว่าไม่ได้ไม่มีแอดกล้าพูดได้เลยไม่มี ได้ทุกคนแล้วได้มากกว่าแล้วก็คือ หนึ่ง เขาก็จะมาเปิดช่องหนึ่งละใช่ไหมเขาจะมาเปิดช่อง อ่าสองก็จะได้ได้จากอ่า เอฟ ซี นี่แหละเป็นหลักเลยเพราะ เอฟ ซี จะเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ว่างั้นเถอะ เออแล้วก็อีกอย่างก็คือเปิดเปิดช่องให้ด้วยเห็นไหม พอเปิดช่องปุ๊บโอ้โหคนเข้าติดตามปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวเลยโอ้เป็นหมื่นสองสามหมื่นสี่ห้าหมื่นแค่ไม่กี่วัน มันจะกระโดดขึ้นมาทันทีเลย เออมันเป็นแบบนั้นนะ เอฟ ซี นะนี่แหละรายได้ของที่เขามาทำตรงนี้ เออ แต่จะเอาเงินจากช่างใหญ่เนี่ยไม่มีแกไม่ได้มีตอนนั้นแกไม่ได้มีรายได้อะไรอยู่แล้วถูกไหมแกก็ได้จาก เอฟ ซี เนี่ยคอยช่วยคอยสนับสนุนเรื่องหลายๆเรื่อง ได้หลายๆอย่างเอาพูดง่าย ค่าเดินทางนะครับค่า ค่าโรงแรมค่าอยู่ค่ากินอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะออกช่วย เออมันก็มันก็จะได้ตรงนี้ไป เอฟ ซี แอดบอกได้เลย งานเนี้ย พูดง่ายๆนะ เอฟ ซี นะ อะไรก็แล้วแต่แอดบอกได้เลยอืม ใช่ครับผม มันมันหาไม่ได้แต่ถามว่าเรารู้กันไหมเรารู้กันเรารู้อยู่เออ เราก็ติดตามมาไม่ใช่ไม่ไม่ติดตามนะอ้าวตรงนี้ตรงนี้มันเป็นหย่อมหย่อมไหม มันประเมินแล้วเก็บหลักฐานไม่ได้มันคือมันเป็นหย่อมอ่ะตรงนี้ก็โซนหนึ่งถูกไหมล่ะ ส่วนมากจะสูญเสียก็จากโซนต่างอ่าต่างประเทศเนี่ยเยอะ เอฟ ซี โซนต่างประเทศนั้นเสียเยอะแล้วก็โซนภายในประเทศก็มีไม่ใช่ไม่มีมีแต่เล็กๆน้อยๆแต่มันก็รวมไง เออช่วยกันเนี่ยคนละรวมแล้วก็รวมกันเข้ามาแล้วก็ไปโอนให้เขา เนี่ยและไอ้คนเป็นคนมือเป็นคนกลางเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ไอ้ก็ไม่รู้แหละว่าคนกลางได้ไปเท่าไหร่ เออคนที่รวบรวมอีกที อันนี้ก็อีก คือเป็นอะไรที่มัน มันปิดบังกันอ่ะมันไม่ได้ระบุอะไรที่ชัดเจนไง นะเพราะฉะนั้นแอดว่ามันต้องมีส่วนได้ส่วนเสียกันอยู่แล้วเรื่องเนี้ย เออ เอาหาเอาหาเอาเรื่องเนี้ยมาเป็นที่ลองนะครับเป็นที่ทำมาหากิน มันแน่นอนอยู่แล้ว เอฟ ซี แอดไม่ตอนแรกแอดไม่รู้หรอกว่ามันจะได้เงินอาจากเรื่องราวเรื่องนี้มันจะได้ยังไงถูกไหมนะที่ยูทูบเบอร์เข้ามาทำอ่าตรงนี้นะมีคนทำไมเขาชอบชอบเข้ามาหานะครับนู่นนี่นั่น แอดก็ยังงงว่าเข้ามาได้ อ่าได้ ได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ได้แบบไหนได้ทางไหน แต่พอเราอยู่ไปนานๆนานๆเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วโอ้มันเป็นวิธีนี้นี่หว่าเออมันใช้วิธีนี้ใช้ชื่อเสียงไงใช้ชื่อเสียง ไปทำมาหากิน อ่าเห็นไหมชื่อเสียงทำมาหากินดิ เออ อ้างชื่อ อ่าอ้างชื่อบอกว่าเดี๋ยวจะมาช่วยอย่างงุ้นอย่างนี้ช่วยช่างใหญ่นู่นนี่นะเห็นไหมเขาพูดแค่นี้ เอฟ ซี ก็ให้อยู่แล้วมันจะมีปัญหาอะไรล่ะ เออ เอฟ ซี ก็ให้เขามีใจจะให้อยู่แล้วเอาพูดง่ายมากน้อยก็ว่ากันไปตามแล้วถ้ามันหลายๆเจ้าล่ะมันไม่มากหรอโอ้มันยิ่งกว่า เอฟ ซี ยิ่งกว่ามากอีก นี่แหละ เอฟ ซี นะเราเห็นเลยนะว่าเรื่องเนี้ย มันมีการเสียหาย มหาศาลเอาจริงๆ เสียหายเรื่องเนี้ย เออ เงินเงินเงินสูญเสียหรือเงินสะพัดในตรงเนี้ยเยอะมาก เออ จะว่า <coughs> จะว่าเป็นสิบสิบล้านน่ะ ก็ไม่แปลก จริงๆนะ แต่เราไม่สามารถจะรวบรวมตัวเลขที่แน่ชัดหรือที่ที่แน่จริงๆเนี่ยไม่ได้ แต่แอดกล้าเชื่อเลยว่า อ่างานเนี้ย เป็นสิบสิบล้าน เอาจริงๆรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะ เยอะจริงแอดพูดได้เลยสิ่งของต่างหากซื้อของต่างหากนะ เออเงินสดก็ต่างหากนะ เอฟ ซี ไม่ใช่ว่าธรรมดานะเงินสดก็ต่างหากสิ่งของก็ต่างหาก เออทุกรูปแบบมาทุกรูปแบบ คนก็ไม่ใช่น้อยๆคนช่วยเหลือพร้อมที่ช่วยเหลือเป็นหมื่น อ่าเป็นหมื่นเป็นแสนนะพูดง่ายคนที่จะช่วยเหลือเป็นแสน แล้วแค่กระดิกนิ้วที่เดียวแค่นั้นแหละโอ้โหมากันพุบพับพุบพับเลย สมัยก่อน เอฟ ซี เห็นไหมล่ะเวลาเขาจะขายของเห็นไหม แค่ช่างใหญ่เขาเขาเอ่ยชื่อ อ่าผลิตภัณฑ์ไหนแค่นั้นน่ะโอ้โห ขายดิบขายดีผลิตภัณฑ์ก็วิ่งเข้ารัวๆนะเออ ใช่ไหมเขาจะไปขอสัมภาษณ์เหรอ คุณมาริม เออ เข้ารัวๆแอดบอกได้เลยเข้ารัวๆงานนี้นะแอดบอกได้เลยงานนี้เอาจริงๆลำบาก อืม เราเห็นเราก็รู้แล้วว่ามันเพราะอะไรนะอืม สัมภาษณ์แล้วเหรออืม อ๋อใช่ไหม อ่านี่แหละนะครับ เอฟ ซี เราเห็นแล้วนะครับเราเห็นแล้วว่าเออคน แบบนี้นะครับ เอาออกข่าวคืนนี้ใช่ไหม แอดไม่รู้หรอกว่าเขาสัมภาษณ์เรื่องอะไรนะอืม อาจจะเรื่องทั่วไปหรือเปล่านะครับ อืมเรื่องทั่วไปหรือเปล่า รอดูนะ คือช่างใหญ่เขาให้สัมภาษณ์อยู่แล้วส่วนมากนะเขาไม่ได้มีปัญหา อ๋อเรื่องหล่อเหรอโอ้โหเซ็งเลยเออ แกคงจะไม่ได้พูดอะไรเยอะหรอกนะ เอฟ ซี แอดบอกเลยเลย เพราะว่าช่างใหญ่ เขาไม่เคยพูดพาดพิงสักที นะ เออไม่เคยพูดพาดพิงเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็ออกมาเล่นอีกนะครับ นะ เดี๋ยวแม่มันก็ออกมาเล่นอีกแม่แม่นอกไส้มันก็ออกมาเล่นอีกนะ จริง ที่เคยร่วมงานกันใช่ไหมอืม ได้ยินเสียงเลยเหรอ ใช่ มันคงดังอ่ะสิใช่ไหม เอฟ ซี เพราะว่า เขาเคยปฏิเสธเรื่องนี้มาก่อนถูกไหม เขาเคยปฏิเสธเรื่องเงินมาก่อนว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้เลยสักบาทเขาพูดเลย แต่เราก็ไม่มีใครเชื่อ แล้วแม่นอกไส้ก็ออกมาปกป้องสุดขีด เออแน่จริงเอกสารมาสิแน่จริงก็หาสลิปหาหลักฐานมาสินะเออเขากล้าท้าการันตี แล้วพอเรื่องนี้ออกมาเนี่ยทุกคนก็ออกมาแฉนะครับ นะแฉการกระทำของเขานะเห็นไหมล่ะมันก็เป็นอย่างนั้นคนอื่นที่ไม่เคยออกมาก็ออกมา เอฟ ซี คนที่เขาไม่กล้าออก พอเดินโดนเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยโอ้โห เราเลยเห็นเลยตามหลักเราก็พอรู้อยู่แล้วเพราะเรื่องของเราเราอยู่ตรงนี้เราก็พอรู้นะแต่เราก็ พูดอะไรไม่ได้เพราะอะไร หลักฐานมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเนี่ยแต่ถามว่าเรารู้ไหมรู้ เรารู้ รู้ทุกเรื่องอยู่แล้วเพราะเราอยู่ด้วยกันน่ะไม่รู้ได้ไง เออตื้นลึกหนาบางเรารู้กันอยู่แล้วแล้วถามว่าพูดง่ายๆว่าช่างใหญ่เขารู้ไหมยิ่งกว่ารู้เขาจะพูดได้เหรอใช่ไหม เออเพราะอย่างน้อยเขาก็มาช่วย นิดๆหน่อยๆ <laughs> เออนะ เขามาช่วยช่วยไปพาเข้าไปในสภาไงเออมาช่วยตอนนั้น นะ เห็นไหมนะ สวัสดีคุณแม่สุมนนะครับผม นั่นแหละ ของฟรีมันไม่มีก็บอกแล้วมันไม่มีหรอก โอ้โหแล้วเขา ถามว่าเขาได้เงินไหมได้ไปเยอะ อืมแล้วเขาก็อ้างว่า อ่า ทำงานร่วมกันไม่ได้ทัศนะอ่าทัศนวิสัยเอทัศนคติไม่ตรงกันเขาพูดอย่างนี้นะเออทำงานร่วมกันไม่ได้แต่ว่าไม่ใช่เรื่องนี้หรอก จริงๆ ไม่ไม่ใช่อะที่ดูๆนะ เออไม่เกี่ยว ถูกๆเขาจะโดนเทเฉยๆไปได้ยังไงถามหน่อยนะครับมันมีเหตุผลอื่น เอฟ ซี <laughs> เออนะ